ยาบ้าหนึ่งล้านเม็ดเป็นของกลางที่ตรวจยึดได้จากรถกระบะพร้อมผู้ต้องหาสองคนคือนายเกษมพลศรีอายุสามสิบปีเป็นชาวจังหวัดชุมพรและภรรยาขณะมาเช่าห้องพักภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งเพื่อลำเลียงยาบ้าไปส่งให้กับลูกค้าในกรุงเทพนะคะ เจ้าหน้าที่ใช้วิธีการเฝ้าสังเกตการกันพบว่าผู้ต้องหาและภรรยาเช่าห้องพักอยู่สองวันก่อนจะออกจากที่พักไปตอนกลางคืนแล้วก็กลับมาค่ะมาเก็บสัมภาระเพื่อเดินทางต่อช่วงเวลานั้นเจ้าหน้าที่เข้าไปแสดงตัวจับกลุ่มนะคะ ตอนแรกตรวจค้นภายในห้องพักไม่พบยาเสพติดแต่พอไปค้นในรถกระบะพบกระสอบปุ๋ยสามถุงมียาบ้าซุกซ่อนอยู่ภายในจำนวนมาก ผู้ต้องหารับสารภาพค่ะบอกว่าได้รับการว่าจ้างผ่านทางแอปพลิเคชันให้นำยาเสพติดไปส่งให้กับลูกค้าได้รับค่าจ้าง ห้าหมื่น บาทและจากการสืบสวนทราบว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดที่ทหารพรานตรวจยึดได้เกือบ สี่แสน เม็ดและไอซ์อีก ห้า กิโลกรัมตั้งแต่เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ แม้ว่าระยะนี้จะมีฝนตกลงมาในหลายพื้นที่แต่ก็ยังพบว่ายังมีอีกหลายจุดที่ยังคงประสบกับปัญหาภัยแล้งอย่างต่อเนื่องนะคะส่งผลกระทบให้นาข้าวหลายพันไร่ตอนนี้ข้าวแห้งเหี่ยวติดตามกับคุณวีริศหุ่นเจริญค่ะ